跟老师ปิ๋ม一起学汉语吧 ไปเรียนภาษาจีนกับ老师ปิ๋มกันนะคะ
สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ ชิ้นงานสุดท้ายเพื่อช่วยคะแนนเก็บทุกอย่าง เพื่อช่วยคะแนนสอบทุกอย่างก่อนจบเทอมนี้นะคะ งานนี้นี่คือตัวอย่าง ตอนนี้มีทั้งหมด 8 หน้า ซึ่งจะเป็นเรียกว่ารายงานแล้วกัน รายงานเนื้อหาของการเรียน เรื่องกีฬา เราซื้อเรื่องเดียว เพราะถ้า2เรื่องเดี๋ยวหนูเยอะเกิน เอาเรื่องกีฬาเรื่องเดียวก็คือเช่น นี่ลองดูตัวอย่างนะ สัปดาห์ที่1เราเรียนเรื่องคำศัพท์ของวันที่6สิงหา ตัวอย่างเราซื้อก็เอาเนื้อหาคำศัพท์มา คำศัพท์อันนี้จะมีเท่าๆกัน หรืออาจจะมีเพิ่มเติมมาบ้าง จากที่ในคลิปก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนมากก็มีเท่ากันเป็น10คำศัพท์ แล้วก็ตรงข้างล่างมีให้เลือกวาดรูปกีฬา2ชนิด แล้วก็เขียนตัวอักษรจีน อันนี้คือเป็นใบงาน1หน้า เสร็จแล้ว เป็นรายงาน1หน้า ต่อไปหน้าที่2เป็นเรื่องไวยากรณ์ ก็คือตากับที ในสัปดาห์ที่2นั่นแหละ ก็จะมีการบอกว่าตาเอาไว้ใช้เล่นยังไง เช่นยังไง ทีเอาไว้ใช้เล่นกับเท้ายังไง มีตัวอย่างคำชี้แจงก็คือให้เติมตากับทีลงไปในหน้าคำศัพท์กีฬา อันนี้เดี๋ยวหนูไม่ต้องจดก็ได้ เดี๋ยวซื้อส่งไฟล์ให้ ใบงานที่3 ต่อมาเรามาเรื่องประโยคแล้วถูกไหม พอเรารู้ไวยากรณ์รู้คำศัพท์เราก็มาประโยค ประโยคแรกของเราก็คือเรื่องสีควาน อันนี้เป็นการถามตอบเลย你喜欢什么运动เธอชอบกีฬาอะไร我喜欢打篮球ฉันชอบเล่นบาสเกตบอล พอมีเนื้อหาก็ต้องมีการให้ลองทำก็คือให้ลองแต่งประโยค 2ประโยค ก็แต่งเป็นถามตอบมาเหมือนตัวอย่าง พอมาสัปดาห์ที่4ก็เป็นเรื่องปู้สีควาน เดี๋ยวซื้อไปกดรับคนมาใหม่ก่อน สัปดาห์ที่4ก็คือเป็นเรื่องปู้สีควานเฉินเมอยิ่นตง ก็ตอบว่าวอปู้สีควานตาพิงพังฉิว อันนี้คือตัวอย่าง ไม่ต้องเอาตาพิงพังฉิวก็ได้แล้วแต่ จากนั้นก็แต่งเองอีก1
ครับเช็คชื่อยังครับ
ประโยค อะไรนะคะ เมื่อกี้ใครพูดเอ่ย
ครูครับเช็คชื่อยังครับ
ยังค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อมาใบงานที่5ก็เรื่องหุ้ยกับปูหุ้ย หุ้ยคืออะไร ปูหุ้ยใช้ยังไง นี่คือเนื้อหาที่หนูรู้อยู่แล้ว เพราะหนูเรียนไปแล้ว แต่มันสรุปย่อออกมาเห็นไหม ให้มันเป็นใจความสำคัญ ใบงานที่6 เรื่องประโยควอนีหุ้ยตาเฉินเมอยื่นต้ง เป็นการถาม ตอบก็วอหุ้ยตาหลานฉิว ตอนเราเรียนเราเน้นไปที่วอหุ้ยตา ก็คือการตอบ แต่เรายังไม่ได้เน้นการถามเนี่ย คราวนี้มีการถามด้วย หนีหุ้ยตาเฉินเมอยื่นต้ง อันนี้เป็นประโยคถาม เหมือนเดิม แล้วก็แต่งมา1คู่ประโยค 1คู่บทสนทนา ใบงานที่7 เธอเล่นกีฬาอะไรไม่ได้ ก็คือเป็นการเติมปู้ไปนั่นเอง เดี๋ยวหนูไปดูในเนื้อหา มันก็คือประโยคที่หนูเรียนไปแล้ว ส่วนใบงานสุดท้าย นี่มาดูใบงานสุดท้าย ใบงานนี้จะเป็นที่เราซื้อแต่งประโยคไว้เป็นตัวอย่าง ซึ่ง ประโยคนี้ บทสนทนานี้ก็คืองานที่หนูจะต้องสอบพูดใน เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะให้สอบ การสอบพูดอันนี้คือ ของเราเป็นคู่ใช่ไหมเราซื้อก็แต่งมาเป็นคู่เหมือนกัน ของเราซื้อแต่งมาว่าเร่อเร่อหนีสีฮวานเฉินเมอยื่นต้ง ไหนลองแปลหน่อยสิว่าเร่อเร่อหนีสีฮวานเฉินเมอยื่นต้ง ประโยคนี้แปลว่าอะไร
เร่อเร่อ คุณชอบเล่น
เร่อเร่อ
เป็นการถามใช่ไหมว่าเร่อเร่อคือชื่อคนลูกเร่อเร่อเธอชอบเล่นกีฬาอะไรอะ เร่อเร่อก็ตอบว่า我喜欢踢足球和มีเหอด้วยตาหลานฉิว เร่อเร่อชอบเล่นอะไร อันนี้ทีจูฉิว
ชอบเล่นฟุตบอล
เล่นฟุตบอล แล้วก็มีตาหลานฉิวด้วยคืออะไรเอ่ย
เล่นบาสเกตบอล
ถูกต้อง และไอ้คำว่าเหอนี่มาจากไหนลูก เหอลองเดาซิว่ามันแปลว่าอะไร อันนี้เราซื้อใส่เพิ่มมา
และ
ถูกต้อง เห็นไหมประโยคอะซื้อก็จะดูแบบ ดูยาวขึ้น ดูมีอะไรขึ้น เหอก็คือและ ต่อมาถามต่อเร่อเร่อหนีหุ้ยทีจูฉิวมา มาตัวนี้เอาไว้ลงท้ายประโยคคำถาม แปลว่าอะไร
เร่อเร่อ คุณสามารถ
เร่อเร่อ
เตะฟุตบอลได้ไหม
เล่น
เป็นการถามว่าเธอเตะฟุตบอลเป็นไหมเร่อเร่อมาตัวนี้เอาไว้ลงท้ายประโยคคำถามแปลว่าไหม เร่อเร่อก็บอกว่าวอปูหุ้ยทีจูฉิว ต้านชื่อดูคำนี้ดีนะต้านชื่อวอหุ้ยตาหลานฉิว มีปู้อยู่ประโยคหน้าแต่ประโยคหลังไม่มีปู้ลองแปลซิมันแปลว่าอะไร
ฉันไม่สามารถเตะฟุตบอลได้ แต่ฉันสามารถเล่นบาสเกตบอลได้
ถูกต้อง หนูดูคำนี้ให้ดีนะ ต้านชื่อ ต้านชื่อตัวนี้แปลว่า แต่ มีสองคำแล้วนะ คำเชื่อม ของคำนี้ คำนี้คือเหอ แปลว่าและ คำนี้คือต้านชื่อ แปลว่าแต่ ก็คือเอาไว้ใส่เชื่อมประโยค อันนี้ซื้อบอกว่าวอปูหุยที่จูฉิว ฉันเตะฟุตบอลไม่เป็นน่ะ แต่ต้านชื่อ แต่ฉันเล่นสมาร์ทเป็นนะ มันก็ได้เป็นหนึ่งประโยคที่มันดู มีหลักไวยากรณ์เพิ่มขึ้น อ่ะ อันนี้ไม่ต้องห่วง ซื้อมีทั้งคำอ่านคำแปลให้แล้ว แล้วก็มีให้ตอบคำถาม ก็คือเป็นการถาม2ประโยคในจากเนื้อหานี้แหละ อ่ะ ทีเนี้ย เมื่อกี้บอกว่าใบงาน8ใบนี้ให้ทำให้มันเป็นรูปร่างของรายงาน รูปร่างของรายงานคือยังไง ก็คือเอาเนื้อหาทั้งหมดนี้ทำให้มันสมบูรณ์ ตรงไหนที่มันเป็นคำชี้แจงก็เติมลงไปให้สมบูรณ์ เสร็จแล้วก็ทำหน้าปก ทำหน้าปกด้วย เคยทำใบรายงานของวิชาอื่นไหม อ่ะ รู้สึกกลับมาที่หน้าจอนี้ก่อน เข้าใจคำว่ารายงานไหม อ่ะไหนถามก่อน เข้าใจคำว่ารายงานไหมเด็กๆ รายงานต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เคยทำแล้วนี่ ตอนป.5 ที่เราซื้อให้ทำรายงานสร้างการดีอะจำได้ไหม ที่เราทำรายงานว่าสมุนไพรนี้ผสมกับแชมพูนี้มีประโยชน์อะไรอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เนื้อหาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันไหนรื้อฟื้นความทรงจำซิ 5/2 เคยทำแล้ว จำไม่ได้แล้วเหรอ
หน้าปก หน้าปก
มันก็ต้องมีหน้าปก แล้วมีอะไรต่อจากหน้าปก
คำนำ
ถูกต้อง
คำนำสุดท้าย
มันต้องมีหน้าปก มีคำนำ คำนำก็คือการเขียนบอกว่ารายงานฉบับนี้ทำขึ้นเพื่อวิชาเพิ่มเติมภาษาจีน ของชั้นประถมศึกษาปีที่6 มีเนื้อหาประกอบด้วยเรื่องอะไรบ้าง เรื่องคำศัพท์ เรื่องไวยากรณ์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลงชื่อผู้จัดทำด้านล่าง คำนำเสร็จแล้วต่อด้วยสารบัญ สารบัญก็คือเป็นการบอกว่าหน้าไหนเป็นเรื่องอะไร เช่น หน้าใบงานที่1 อยู่หน้า1 ใบงานที่2 อยู่หน้า2 อย่างเงี้ย เดี๋ยวซื้อพิมพ์ตัวอย่างไว้ให้ในไฟล์อันนี้ แล้วก็ต่อด้วยเนื้อหาเลย เสร็จแล้วก็เป็นรอง แล้วก็เป็นหลังปก เสร็จใบงาน1เล่ม ใบงานนี้ให้ทำเดี่ยว ส่ง ส่งตอนฉบับจริงหนูต้องเก็บไว้ด้วยนะ ฉบับจริงส่งตอนเปิดเทอม เทอม2ที่คาดว่าจะได้เปิด แต่ไม่รู้ว่าจะได้เปิดหรือเปล่านะ เราซื้อก็บอกไม่ได้เหมือนกัน เก็บฉบับจริงไว้ส่งตอนเปิดเทอม แต่ฉบับรูปถ่ายก็คือทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปมา ให้ส่งตอนวันสุดท้ายของการเรียนก็คือน่าจะเป็นสิ้นเดือนนี้ หรือไม่ก็ต้นตุลา เอาให้ส่งเป็นวันศุกร์ที่1แล้วกัน ให้เวลา2อาทิตย์ 3แล้วสิ ใช่ไหมอ่ะ เด็กๆดูปฏิทิน ส่งวันศุกร์ที่1 ทันไม่ทัน ให้เวลา3อาทิตย์กับประมาณ8ใบ 9ใบ ได้อะเนาะ ทันเนาะ อ่ะ กำหนดส่งวันศุกร์ที่1ตุลา ให้ถ่ายมาเป็นรูป แล้วก็ให้หนูส่งเป็นอัลบั้มละกัน หรือซื้อจะได้ตรวจได้ง่ายๆ ไม่งั้นก็เอาอย่างนี้ดีกว่างานชิ้นนี้ให้ส่งไลน์ส่วนตัวเราซื้อเลย แต่ละคนให้ส่งเป็นไลน์ส่วนตัว ปริ้นไม่ได้ค่ะ ให้เขียนเอง แต่ละคนให้ส่งเป็นไลน์ส่วนตัว ส่งมาในไลน์ส่วนตัวซื้อนะคะ แล้วก็เวลาส่ง หนูไม่ส่งมาเป็นรูปแบบรัวๆนะ ให้หนูสร้างอัลบั้ม สร้างอัลบั้มเป็นใช่ไหม ใครสร้างอัลบั้มไม่เป็นไปถามเพื่อนนะ
เป็นค่ะ เป็นค่ะ
ส่งในไลน์ส่วนตัวเราซื้อ แล้วก็สร้างเป็นอัลบั้มว่าส่งรายงานของเด็กหญิงอะไรก็ว่าไปตั้งชื่ออัลบั้มไป แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวซื้อ จะได้ไม่มั่ว อ่ะ ส่งวันที่1ตุลา คือวันสุดท้าย แต่ถ้าใครเสร็จก่อนหนูก็ส่งมาก่อน หนูก็ชิลสบาย หลังจากนี้รับประกันแล้วว่าไม่มีงานอะไรแล้ว เพราะว่างานนี้ใหญ่สุดแล้ว ให้เวลาทำ3อาทิตย์ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวงานอื่น งานวิชาอื่นด้วยอีก อ่ะ ใครมีคำถามสำหรับงานนี้บ้าง ไฟล์ตัวอย่าง เดี๋ยวซื้อส่งไฟล์ตัวอย่างให้ในไลน์ สามารถไปโหลดแล้วก็ไปดูตัวอย่างได้ แต่ว่าไม่ปริ้นนะคะ ไม่ให้ปริ้น อยากให้เขียนด้วยลายมือตัวเอง จะได้ฝึกเขียนด้วย ไอ้ไฟล์ตัวอย่างที่มันมีชื่อชั้นเลขที่ทุกอันตรงมุมขวาบนน่ะ หนูไม่ต้องใส่ เพราะว่าเรามีชื่ออยู่ตรงหน้าปกรายงานเราแล้วไง แต่อันนี้เราใส่ไว้เฉยๆสำหรับของคนที่เขาไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ ของเราก็ไม่ต้องใส่ เราใส่ชื่อปกด้านหน้าเลย ใครมีคำถามสำหรับงานนี้ไหม งานนี้ก็สำคัญพอๆกับงานสอบพูดอ่ะ เพราะเป็นงานปิดเทอมเหมือนกัน งานจบเทอม โอเค ไม่มีคำถามนะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวจะ ใคร พร้อมคู่แรก ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคู่ วันนี้มี6คู่เองเหรอ
อีเรียนเลยละบ่
อ่ะ ให้คุยกันได้เนี่ย ระหว่างคู่เนี่ย ไม่ต้องไปคุยกันหลังไมค์หรอก ตอนนี้เลย เรียกชื่อกันเลย เจอ
เอาไงเอาไง
พร้อมไม่พร้อม
นกนกพี่เอาไง
กูเลยอ่ะ
เอาดีอะ
ฮะ
ให้เวลาตัดสินใจ
รัติการพันธุ์ทำงานอยู่
กติการพันไม้คือ พร้อมใช่ไหม
พี พร้อมแล้วใช่ไหมพวกเราสามคน
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
อ่ะ
พร้อมค่ะ
โอเค
เอาไหม
อ่ะ เป็นหน่วยกล้าตาย
หน่วยกล้าตายทดลองเป็นกลุ่มแรก
อ่ะ เดี๋ยวแจ้งหน่วยกล้าตายก่อนว่า หน่วยกล้าตายถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจผลงานเดี๋ยวให้พูดใหม่ได้อาทิตย์หน้าไม่เป็นไร
เย่
กมลวันคนเดียวได้ค่ะ อ่ะ หน่วยกล้าตาย เปิดกล้องหน่อย
เปิดกล้อง
โอเค โอ้ยหน้าตาสดใส
สายสาย
น่าจะโอเค
สาม
4คนเลยเหรอ สายฝนด้วยเหรอ
สาม สาม
อ๋อ โอเค เอาต้าทำไมเพิ่งมา เขาจะสอบกันอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ เด็กๆที่เหลือปิดไมค์ก่อนนะ แล้วก็ให้คนที่เขาจะสอบเขา เปิดไมค์แค่3คนพอ
นก นกเริ่มก่อนเลยแล้วก็ตามด้วยเขา
แล้วก็ เดี๋ยวซื้อให้สัญญาณแล้วก็เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม เริ่มค่ะ
你好，我叫เด็กหญิงปนัดดา เพชรฤทธิ์ 我是六年级学生，34号。
你好，我叫เด็กหญิงรัตติกาล พันไม้ 我是六年级学生24号。
你好，我叫เด็กหญิงสิริวิมล เพ่งพิศ 我是六年级学生25号。
พลอย 你喜欢什么运动 พลอยชอบเล่นกีฬาอะไร
我喜欢打乒乓球 ฉันชอบเล่นปิงปอง นก你不喜欢什么运动 นกไม่ชอบเล่นกีฬาอะไร
我不喜欢打篮球 ฉันไม่ชอบเล่นบาสเกตบอล พี 你会踢足球吗 พี คุณสามารถเล่นฟุตบอลได้ไหม
我不会踢足球 ฉันไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้
เซียเซีย
谢谢。
谢谢。
โอเค พูดคนละ2ประโยคถูกไหม โอเค อ่ะ กลุ่มนี้ดีมาก เอาอย่าเพิ่งปิดกล้องสิ ไปแล้วเหรอ เปิดไว้ก่อนสิ เราฟังคอมเมนต์ก่อน
เปิดก่อนสิเพื่อน
อ่ะ กลุ่มนี้ ที่เหลือฟังไว้ด้วยนะ นี่เป็นตัวอย่าง อ่ะ กลุ่มนี้ดีมาก เอาไป10 10 10 10 10 10 คือคนละ10 แต่ว่าขอนิดนึงคือ หนูพูดเร็วไปหน่อย พูดเร็ว พูดเร็วกับพูดคล่องมันต่างกันนะ พูดคล่องคือการพูดที่มันเป็นจังหวะ แต่พูดเร็วก็คือแบบรัวๆๆกลัวลืมอ่ะ ใช่ไหม เหมือนกลัวลืมอ่ะ เหมือนหนูเร่งจังหวะไปหน่อยแล้วที่สำคัญคือ feeling มัน การพูดอารมณ์ในการพูดมันควรจะเป็น ไม่ทื่อๆเกินไป อันนี้มันยังทื่อเกินไป เช่น เหมือนกำลังอ่านบทท่องเกินไปอ่ะ แต่คือรู้แหละว่าหนูจำมาแล้ว แต่คืออยากให้ใส่ความรู้สึกไปอีกนิดนึง อย่างเช่นเวลาเราเรียกชื่อเพื่อนอ่ะ พลอยอย่างเงี้ยมันดูแบบ มันดูท่องมาเกินไปอ่ะ หรือตอนแปลก็ได้หนูอาจจะแปลให้มันแบบไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้น เช่นพลอยเธอเล่นฟุตบอลเป็นไหม อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องให้มันเป็นภาษาเขียนเกินไป อันนี้คือเหมือนหนูเอาภาษาเขียนมาพูด แต่ภาษาจีนเนี่ยถูกต้องแล้วพลอยหนีหุ้ย ตาล้านชิวมา อ่ะสมมตินี่หนูลองฟังน้ำเสียงกันซื้อนะพลอยหนีหุ้ยตาล้านชิวมา อย่างเงี้ย กับที่หนูพูดเมื่อกี้พลอยหนีหุ้ยตาล้านชิวมา มันต่างกันไหม ต่างนะ การเว้นวรรคอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเรียกเพื่อนน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย เราก็เพิ่มโทนเสียงไปอีกนิดนึง มันจะดูเป็นการคุยกันมากขึ้นมากกว่าการท่องแล้วเอามาพูด แต่ก็โอเคแล้ว ประโยคโอเค ประโยคถูกต้อง ไวยากรณ์ถูกต้อง ขาดน้ำเสียงกับ ความไวไปนิดนึง พูดไวไปนิดนึง กลุ่มนี้ ขอหักไป1คะแนนแล้วกันเนาะ ถ้าอยากแก้ตัวได้นะ ถ้าอยากแก้ตัวก็อาทิตย์หน้า อยากแก้ตัวไหมอ่ะถามก่อน หรือว่าพอแล้วพอใจแล้ว
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า
เออ แต่รู้สึกว่าหนูเพิ่ม หนูไม่ต้องแก้เนื้อหา หนูเพิ่มแค่ความรู้สึกในการพูดอ่ะ กับการแปลให้มันดูแบบแปลให้มันธรรมชาติขึ้น ไม่เอาแบบภาษาเขียนมาพูดอ่ะ หนูก็จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นไปอีก อันนี้หักไว้ก่อน1คะแนนเนาะ คนละ1คะแนน แต่ถ้าอยากแก้ตัวก็ได้ อาทิตย์หน้ารอต่อคิว
พร้อมค่ะ
เริ่มค่ะ
你好我叫สายฝน
你好。
你好我叫สายฝนพันสาย 你会打什么运动แปลว่า คุณเล่นกีฬาอะไรได้บ้าง
我会打乒乓球 ฉันสามารถเล่นปิงปองได้ 你喜欢什么运动 คุณสามารถเล่นกีฬาอะไรได้บ้าง
我喜欢打篮球 ฉันชอบเล่นบาสเกตบอล 你不会打篮球你不会打什么运动 แปลว่า คุณไม่สามารถเล่นกีฬาอะไรได้บ้าง
我不会打篮球 ฉันไม่สามารถเล่นบาสเกตบอลได้ 你不喜欢什么运动 คุณไม่ชอบเล่นกีฬาอะไร
我不喜欢踢足球 ฉันไม่ชอบเล่นฟุตบอล
จบไหมจบแล้วใช่ไหม โอเคคู่นี้พูดเยอะมากอ่ะ คู่นี้พูดคนละ4ประโยค อยากให้9นะแต่ว่าให้ไม่ได้เพราะว่าหนูมีที่พูดผิด ปูหุ้ย เป็นไวยากรณ์เหมือนกันหนูไปผิดตรงไวยากรณ์พอดีเลย ดูเสียงนะปู้ถ้าอยู่เดี่ยวๆเสียง4หุ้ยก็เสียง4พอมันเอามาคู่กันเราซื้อเคยบอกว่ามันมีกฎว่าปู้จะต้องสละตัวเองเปลี่ยนเป็นเสียง2เพราะฉะนั้นมันต้องออกว่าปูหุ้ยไม่ใช่ปู้หุ้ยแต่เมื่อกี้หนูออกปู้หุ้ยทั้งคู่เลยใช่ไหม ก็เลยโดนหักคะแนนตรงนี้แล้วก็อีกตรงนึงคือ การแปลเหมือนกัน การสำเนียงการพูดเหมือนกัน ก็ยังเหมือนเอา ประโยคเขียนมาเป็นประโยคพูด ทุกกลุ่มเลยนะลองไปเปลี่ยนนะคะไปเปลี่ยนวิธีการแปลหนูไม่ต้องใส่คำว่าแปลว่าสายฝนหนูแปลเลยสมมุติหนีสีฮวานหนีปูหุ้ยตาเฉินเมอยุ่นต้งเธอเล่นกีฬาอะไรไม่เป็นเหรออย่างเงี้ยหนูใส่คำว่าเหรอไปอ่ะมันจะดูเป็นการพูดมากขึ้นเราจึงไม่ต้องการความเป็นทางการลูก ต้องการความเป็นธรรมชาติ หรือเวลาหนูตอบวอปูหุ้ยที่จูฉิวฉันเล่นฟุตบอลไม่เป็นน่ะอย่างเงี้ยหนูแปลใส่คำสร้อยที่มันเหมือนเวลาเราพูดจริงๆเข้าไปอ่ะมันจะกลายเป็นประโยคพูดแล้ว ง่ายๆเลยใส่คำสร้อยไปอ่ะเพราะว่าไม่เอาทางการเอาเป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ ให้8ไว้ก่อนนะถ้าอยากได้เพิ่มเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะ โอเค 10:34 แล้ว วันนี้ได้2กลุ่มเองเหรอ
วรินทร์ค่ะวรินทร์กัชยานิตค่ะ
โอเคลองกลุ่มสุดท้ายนะแล้วก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยว ค่อยเริ่มกลุ่มที่4เชิญค่ะเปิดกล้องด้วย เริ่มค่ะ
你好เจ้าเด็กหญิงวรินทร์มาศไพจิตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงสื่อชนเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามเริ่ม
你好我叫เด็กหญิงวรินทร์มาศไพจิตร
你好，我叫เด็กหญิงชญานิช ชินแสง
你喜欢什么运动คุณชอบเล่นกีฬาอะไร
我喜欢打乒乓球。เขาชอบเล่นกีฬาปิงปอง ฟ้าใส 你会打什么运动ฟ้าใสเล่นกีฬาอะไรได้บ้าง
我会打乒乓球ฉันสามารถเล่นปิงปองได้ เซี่ยเซี่ย
อ่ะครบแล้วเหรอ อ่ะคนละสองประโยค มาไวไปไวอ่ะ เสียงไวยากรณ์ผิดหนึ่งคำคือคำว่าหนี แล้วก็ อ่ะคู่นี้สำเนียง ฟังแล้วโอเคเหมือนคุยกับเพื่อนดี แต่ว่าเวลาแปลก็ยังดู แบบ แข็งๆนิดนึงนิดเดียว แล้วก็มีแนะนำตัวโอเคเราจะบอกว่ากลุ่มไหนมีแนะนำตัว ก็ดีนะ ประโยคเวลาบทสนทนามันจะได้ดูยาวขึ้น จะให้คะแนนเพิ่ม อ่ะนอกจากมีไวยากรณ์เสียงผิดหนึ่งคำ เอาไป9ก่อนละกันนะจ๊ะ แต่คู่นี้ดีตรงที่อย่างเช่นเมื่อกี้บุ๋มแปลว่าเธอเล่นกีฬาอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย ดูธรรมชาติดีน้ำเสียงเมื่อกี้ลองฟังดูนะเพื่อนๆที่ลองฟังดูลองเอาไปปรับใช้ดู อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ